ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะ เอามื้อนี้มาตามต่อแนวทางปู่วัดป่าสายเขมรครับผมเนาะ มาตามเพิ่นอยู่ในถ้ำพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา ฟันมาโค้งสุดท้าย96กับ20พี่น้อง เนาะเข้าเต็มๆเนาะพี่น้องแตะซากแตะไส้เลยพี่น้องเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมา ตอนงวดนี้ ให้มาแล้วครับผม จังไดกลับไป พิจารณาน้ำกัน เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขที่ท่านเห็นเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แต่ว่าให้มาตลอด ผู้ใดที่ติดตาม อาจารย์สายเขมรคือสิรู้ดีเนาะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาตลอดเด้อพี่น้อง เอาไปเบิ่ง ไปชม พิจารณาตัวเลขน้ำกันครับผม เอาครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ มาตามแนวทางตามต่อแนวทางครับผมเนาะ ปู่สายเขมรครับผมเนาะ มาพบมาพ้อเพิ่นนำมาหาอยู่ ในโคกในป่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกระโดนแล้วเนาะ
ถ้ำลำไย
ครับผมอยู่ในถ้ำลำไยพี่น้องเนาะอาจารย์ให้มาเข้าสู่งวดพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมากับเข้าเนาะ96ตรงๆพี่น้องทั้ง20เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย แอดมินก็อยู่บ่ได้เนาะพี่น้องได้ก็ตามหา
เลขบ่มี
นี่พี่น้อง ก็คือ ปูคนปล่อยให้เนาะพี่น้องปูวัดป่าสายเขมรก็คือผู้ใดติดตามก็คือสิรู้จักดีเนาะ
147
ก็ได้ ทางช่องได้เดินทางมาพี่น้องตามหาอาจารย์อยู่ในโคกในป่าพี่น้องเลย เนาะส่วนสิมาข้อ ไก่คักอยู่
โอ้96ตรงเลยตัวนี้
ตรงๆเลยครับผมเนาะ
96ตรงเลยตัวนี้
96 86 20จังคักบ่ ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ย มีอีกบ่
2029
งวดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทาง
96
ครับ
ช่อง
ก็วงกลมไว้จังซั่นล่ะวงกลมตามที่เห็นนั่นน่ะ
ครับผม
วงกลมตามนั่นน่ะออกบ่ออกก็จำเป็นน่ะ
เอาจังไดกับงวดนี้มาฮอดมองฮอดที่เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวว่าอาจารย์เพิ่นอยากสร้าง ศาลาเนาะ ก็สิ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดทางเข้ามาเอ็ดมินเห็นกำลังเทปูนเทหยังเด้อพี่น้องเด้อ เอาคันบารมีได้ก็สิ โชคหมันไปนำกันนี่ล่ะ ทางช่องก็สิลงให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมาเสียดายอยู่ เนาะ บ่ได้ตามเพิ่น หายไปหลายงวดแล้ว แต่งวดนี้มาประเดิมเด้อพี่น้องเด้อได้ยินข่าวว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ มาตามตอนแนวทางงวดวันที่16ครับผมบาดนี้พี่น้อง รอติดตามแล้วกันเพิ่นกำลัง อันนั้นอยู่ อันนี้เป็นเลข
นั่นล่ะเขียนไว้
อันนี้เป็นเลขวันที่16ได้อพี่น้องเด้อ เบื้องต้นครับผมเนาะ
งวดที่06ประมูลได้9กับ0ออก06งวดวันหนึ่งหันกับประมูลได้9กับ0ข้างล่างฟัน2เลยท่าน2เม็ดเดียวท่านมา2กับมา 2ข้างบนก็ได้9กับ0ก็เลยจับใส่กัน
ครับผม
จับใส่กันมา
โอ้เขาตลอดเนาะอาจารย์เนาะ อันนี้เดือน4
หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยเด่น4เนาะวงกลมไปเด่น4นะพี่น้อง เลขวิ่ง9กับ0ตัวที่เข้าตลอดบ่อาจารย์
แต่ก็พิจารณาเบิ่ง เพราะว่านี่จะเอาให้เป็นเลขตารางเด้อ
เอาอันนี้เอาไปเบื้องต้นก่อนได้อพี่น้องเด้อ
2 3 2 3 7 9 0 6เป็นเลขตารางเด้อ
ครับผม
เลขตารางแต่ว่าลงมาอยู่ แต่ว่าบ่ได้นี่เนาะ แต่ก็วงกลมให้อยู่ วงกลมให้ตัวหนึ่ง วิ่ง9กับ0มักซ้ำกัน9กับ0เด้อ
โอ้สิมาอีกบ่อาจารย์
9กับ0มักซ้ำกัน
0นี่บ่หนีเลยตัวนี้
9กับ 0มักซ้ำกัน
ว่าอยู่นี่ออกแล้วออกอีกข้างโดดก็60ข้างโดดก็90
อันนี้คือให้เอาไปจับคู่กันอยู่ ใบเก่ามันเดี๋ยวหาใบเก่า
ครับผม นิมิตฝันบ่อาจารย์มาอยู่นี่
เจ้าฝันอยู่ก็อย่าไปเชื่อมันความฝัน
เอาจากเหลือหาเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่น ดลบันดาลให้เนาะ
ความฝันมันบ่แน่นอน
หาเจ้าที่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภซะดอก จังไดก็รอติดตามเหมือนกันอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเด็กตารางให้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เป็นงวดที่ผ่านมาพี่น้อง
ใบนั้นเขียนไว้ที่ใบนั้น
เลขวิ่ง0กับ9
มักเก่าแห้งลักลอยงวดวันหนึ่งตัดถิ่มซ้ำโอ้เสียดายครับ996 997พุ่นน่ะมักเก่าแห้ง
ครับผม
907 986 920ก็เลยตัดเอาตัดเล่นแต่สองตัวท้ายเด้อกันดอกบอกเพิ่นไป จังหวัดก่อนงวดที่ดอก บัดนี้เขาพิธี สิบอก
ครับ
งวดที่ให้เฮาสังเกตเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ FC นี่เนาะเดี๋ยว งวดที่มันออก06เนาะ
ครับผม
งวดที่มันออก06ก็เคยลงไปได้หลายช่องเพิ่นนั่นล่ะไปเสียวไปลงน้ำก็บ่ว่าดอกแต่ว่าคันถือแล้วก็มาทำบุญนำกัน
ครับผม เออ
ก็คือบ่ได้แพงตัวเลข
ก็ครับผมเนาะ
คือ เลขวิ่งบน9กับ0งวดวันที่16พฤษภาคม 65พฤษภาคมอาจารย์ให้ไปนี่9กับ6บน
ครับผม
วิ่งล่าง เอ้ย9กับ0วิ่งบน แล้วข้างล่างให้วิ่ง5กับ6มันบ่
ครับผม
บาทนี่ให้สังเกตเบิ่งว่าในช่องตารางสี่เหลี่ยมที่เลขวิ่ง9กับ9กับ0ไม่มาด้วยกัน5กับ6ไม่มาด้วยกันแม่นบ่
ครับผม
9กับ0ไม่มาด้วยกัน5กับ6ไม่มาด้วยกันพระอาจารย์วงตัวใดในวงกลมวง06มันบ่จะแบบเป็นเน้นตัวผิด
ครับผม อ่า
ตัดออกตัด12ออกเอา13ใส่นี่งวดนั้น
อืม วันที่16เนาะพี่น้องเด้อที่ผ่านมา
งวดที่มันออกมาบางนึงนี่ เลขประมูลได้9กับ0 5กับ6เหมือนเดิม
ครับผม
สังเกตเบิ่งอยู่ในตาราง สี่เหลี่ยม พระอาจารย์เคยวงตัวใดงวดบางนึงขนาดอาจารย์วงไว้ตัวนี้ มี0มี9มี6พระอาจารย์วงไว้9 0 6เห็นบ่
ครับผม
จะมาก็9 6ตรงๆก็คือกันกับอยู่ในคลิปนี้แหละนี่
ครับผม
เห็นบ่
โอ
ที่เข้าไปนี่คือวง้กลมไว้ภายในช่องสี่เหลี่ยมนี้จะวงตัวไหน
โอ้คือสำคัญเลย
นี่คือสำคัญ
ในช่องสี่เหลี่ยมนี่เต้
แมนคือเพราะว่าวง งวดก่อนพุ่นกับวงตัวตรง
ครับผม
งวดนี้กับวงตัวตรง งวดนี้
อืม
ก็พิจารณาเบิ่งเอา
ฮะ
ใช่ไหมเดี๋ยวสิวงไว้ตัวเดียว
โอ้วงไว้ตัวเดียวก่อน
วงไว้สองตัวเลย
<laughs>
วงให้ตัวเดียว สิวงให้ตัวเดียวเด้องวดนี้บ่แม่นว่านั่นแน่
โอ้พี่น้องเข้าตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเข้าตรงๆเลยเด้อ 96พี่น้อง
อันนี้สิวงกลมให้
โอ้วงกลมให้
คือศูนย์นี่ล่ะก่อน
อ
อ๋อื
ม
วงกลมให้ก่อนเพราะว่าให้เฮาพิจารณาเบิ่งเอาใช้ดุลพินิจปั่นจักรยานเบิ่งหลายๆนี่
ครับผม อ่า
ให้ไปเท่านี้
อื
บาดนี้ตัวนี้สรุปบ่ทันได้ออกว่า
ม
เขาจะไปบนหรือไปล่าง9กับ0มักทั้งสองตัว
ครับผม
9กับ0มักทั้งสองตัว FC แอดมินเฮาสังเกตเบิ่งก็ได้
อืม
พระอาจารย์วงกลมตัวใดงวดก่อนที่มันออก06พระอาจารย์วงกลม
ครับผม
บาดนี้9กับ0ไม่มาด้วยกัน9กับ0ไม่มาด้วยกัน3กับ2ไม่มาด้วยกันเด้7กับ3ไม่มาด้วยกันว่ามันเหลือหยังให้พิจารณาเบิ่งเอาพระอาจารย์เคยบอกว่า9กับ0ไม่มาด้วยกันงวดก่อนงวดมันออกมาหนึ่ง
ครับผม
9กับ0ไม่มาด้วยกัน9กับ8ไม่มาด้วยกันที่พระอาจารย์บอกว่างั้น
อ่า
บาดนี้ก็เลยเขียนลงไปอยู่ดอกแต่ว่าหังบ่เอา
อ่า
5กับ6ไม่มาด้วยกัน6กับ7ไม่มาด้วยกันมีบ่อยู่ในบ่มีจักตัวเห็นบ่
อื
ก็เลยวงกลมให้0
ม
9 6เห็นบ่
ครับผม
ตัวกลางมันพยายามสังเกตเบิ่ง
อืม
ให้สังเกตเบิ่งว่าสิเด้อ9กับ0ไม่มาด้วยกันเนี่ยพระอาจารย์ว่า9กับ0ไม่มาด้วยกัน2กับ3ไม่มาด้วยกัน3กับ7ไม่มาด้วยกันให้พิจารณาเบิ่ง7กับ2ไม่มาด้วยกันมันเหลือจากตัวอยู่นี่ใช่จังซั่นคือมันสิแตกคือบ่แตกเฮาก็พิจารณาเอา
<laughs> ฟังท่านบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> อาจารย์ส่งรั่วขนาดเลยช่วงนี้เออส่งรั่วเลยพี่น้องเออ
นะ 2กับ3ไม่มาด้วยกัน
เออฟังชัดๆพี่น้อง
3กับ7ไม่มาด้วยกัน
อ่า
7กับ2ไม่มาด้วยกัน
เออตัดแล้วพี่น้อง
9กับ0ไม่มาด้วยกัน
อ๋อ ครับผม
มันเหลืออย่างอยู่ในบริเวณนี่แหละ อยู่ในนี่แหละ
อื มก็คือที่แน่ๆก็คือเด่นศูนย์
6กับ7ไม่มาด้วยกันมันเหลือหยังบัดเนี่ยมันเหลือหน่อยคือเหลือหลายเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเอาน้ะ
โอ ครับผมครับผม
คือวิ่งแล้วนี่วิ่งให้วิ่งเก้านั่นแหละวิ่งเก้ากับ0
อืม
ที่แน่ๆนี่
นะ
เร่งใส่03บ่อาจารย์เร่งใส่ 03
กะบ่ฮู้จักอาจารย์บ่ฮู้จักว่าจักสิให้ตัวไหน
<laughs>
<laughs> ไปฟังน้ำกันวิเคราะห์น้ำกันเด้ออาจารย์เด้อ
กะให้เบิ่งนี่ตามที่พระอาจารย์เฮ็ดเห็นบ่พระอาจารย์วงตัวใดมันตรงกันไปตัวใดคือมันสิเคลื่อนไปไสกับบ่จักคือกัน
ครับผม
นี่คือ9กับ6กับวงกลมให้9กับ6 0กับ6กับวงกลมให้0กับ6 คือบอกไง2
อ่า อ่า
3 7เป็นเลขยืนของมันอยู่ในนี่ เห็นบ่เลขยืนจักสิแม่นหลักใดบ่รู้จัก
อืม ครับผม
จักสิแม่นหลักใดบ่รู้จักแต่ว่าตามหลักที่มันมาเห็นบ่ งวดที่มันออก06กับ906มันบ่
ครับ
เลขหลักมันมาเด้
อืม
567เอ้ย563มันก็ออก06 แม่นบ่หั่นน่ะ
อืม
ออก06งวดที่1มิถุนา098เป็นเลขหลักมันบ่567เนี่ย เลขหลักมันมาแล้ววงกลมซื้อตัวใดบัดนี้
อืม
96งวดนี้มันซื้อตัวใดกันใส่จักรยานเบิ่งเอา
<laughs> เอ
<laughs>
30 นั่นแหล้ว03
อ
ปั่นจักรยานเบิ่งเอาตัว
เออ
แต่ว่าหลักร้อยเฮาก็หลักร้อยเฮามี4 5 7เด้อ
โอ้หลักร้อย
หลักร้อย4 5 7เลขหลักเฮายืนอยู่คือ9กับ0ตอนนี้
ครับผม ครับผม
เฮาหาตัวใส่เอา
อืม อืม
นั่นล่ะเฮาหาตัวใส่เบิ่งเอาใส่ดุลพินิจเบิ่งแต่ว่าคันจับคู่แล้วบ่ต้องปั่นจักรยาน
เอา พิจารณาเบิ่งเอา ครับผม
แล้วช็อตหน้าคลิปหน้าเนาะ
ครับผม
ให้ ผู้จับคู่ให้แล้วจังค่อยบ่ต้องปั่นจักรยานโตนซักมันโลด
โอ้ อ่า
พอมัน
บ่ต้องไปวิเคราะห์อีกแล้ว
เข้ามา บ่ต้องไปวิเคราะห์อีก
อ่าก็คือ
อีส้นไผก็สร้างบ่ได้ว่าแต่ว่าส้นซ่องใดส้นตำหนักใดก็บ่ได้ว่าเพิ่นเอาไปปล่อยนำกันน่ะมาเฮ็ดซอยกันเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าเฮาหั่นล่ะ
ครับผม เออ เพิ่นก็อยากหาเลขเข้าคือกันแต่ละหม่องก็ได้เนาะพี่น้อง
นั่นน่ะ เอาลองเบิ่งดู
ครับผม
ค่าปูสายเขมรปล่อยเข้าอีกต่องวดมาอีกเฮ็ดไหนหรือบ่เข้าก็แล้วไปเนาะ
อ่า แล้วว่าจะไป ครับผม
เพราะว่ามันก็เป็นแค่หมึกและปลายปากกา
ครับผม
เนาะอันมาคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าเพียภูเขาเพีย
อ่า <laughs>
อยู่ภูเขาเพียถ้ำลำไยอุดรวังสามหมอเพีย
อ๋อ เออ
บ้านดงสวรรค์เพีย
บ้านดงสวรรค์
บ้านดงสวรรค์มาทั้ง
อ่า อ่า
สว่างเฮากับผาสุก เอ้ยผาทอง
อืม ครับผม
นะ เฮาเอาไปใส่ดูที่เบิ่งเด้อ FC แอดมินเฮาพอออกไม่ออกเฮาทั้งช่องมหาเฮง
อืม ครับผม
นำหาจนพอเห็นว่าอยู่ในถ้ำจนได้ออกมาว่ามหาเฮงสีมาก็ได้ออกมาเทข้าน
อืม <laughs> อาจารย์เพิ่นกำลังสร้าง
ได้ยิน
ศาลาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
คัน
ได้ยัง
มีโชคมีลาภกะ คิดฮอดคิดถึงเพิ่น กิตติศักดิ์เพิ่นก็ให้เข้ามาตลอดเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์สายเขมรครับผมเนาะ
นะ คันเฮาสิมีกับสถิติที่คำนวณไว้หั่นนี่เดี๋ยวก็บ่ต้องถามกันว่ามันมาจากงวด
ครับผม
มีสถิติให้เบิ่งเดี๋ยวสิย้อนสถิติเบิ่งเลขบ่มานำกันก็แล่นหลาย
ตามนั้นล่ะพี่น้องเนาะฝากไว้พิจารณาครับผม